หลังระดับน้ำลดลงตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกษตรกรผู้ปลูกเผือกหอม อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ต่างเริ่มปรับปรุงพื้นที่นาเพื่อปลูกเผือกหอม ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เนื่องจากที่ผ่านมาพื้นที่เกษตรกรถูกน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร นานกว่า สอง เดือน ส่งผลให้ผลผลิตได้รับความเสียหายทั้งหมด โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลหรเทพโคกใหญ่ ตำบลตลาดน้อยตำบลบางขโมด ตำบลบ้านหมอ จึงทำให้เผือกหอมในปีนี้มีราคาสูงขึ้น เพราะผลผลิตมีน้อยลง เกษตรกรจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือในระยะยาว
ครับก็มีความวิตกกังวลคือน้ำน้ำก็จะมาลักษณะปีกายนะฮะก็กลัวเกษตรกรส่วนใหญ่กลัวก็จะไม่กล้าปลูกในฤดูต้นปี ก็คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะให้ออกมาดูแลเกษตรกรคือสร้างแนวกั้นน้ำของหมู่บ้านครับ เพื่อเกษตรกรจะได้ทำพืชเศรษฐกิจอันนี้ต่อไปได้ฮะ
ส่วนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเผือกหอมในหมู่ที่สาม ตำบลหรเทพ อำเภอบ้านหมอ ต่างก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเช่นกัน เนื่องจากเผือกหอมเป็นวัตถุดิบหลักในการแปรรูป ซึ่งขณะนี้มีปริมาณลดลง จึงทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
ตอนนี้รายได้ลดลงมากเลยค่ะจากเคยได้เดือนหนึ่งแปดพันถึงหกพันตอนนี้ลดเหลือวันหนึ่งสองพันมั่งไม่ถึงมั่งบางวันก็ไม่ได้เลย
นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวว่าจากสถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา มาจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพื้นที่ได้รับผลกระทบทุกอำเภอ เฉพาะพื้นที่การเกษตรเสียหายไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ไร่ พื้นที่นา เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่ง ไร่ พื้นที่ไร่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสอง ไร่ พืชสวน เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ไร่ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดได้มีมาตรการช่วยเหลือทั้งในเรื่องการเยียวยาเบื้องต้นและช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนในด้านต่างๆ นอกจากเผือกหอมที่เป็นพืชขึ้นชื่อแล้วที่นี่ยังมีผักหวานป่าซึ่งได้ถูกพัฒนาการขยายพันธุ์จนประสบความสำเร็จและได้นำต้นกล้ามาปลูกขยายพันธุ์แบบสภาพไร่ ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกผักหวานบอกว่าความต้องการของตลาดมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นทางจังหวัดจึงได้ส่งเสริมให้เกษตรกรขยายพื้นที่ปลูก จนในปัจจุบันผักหวานได้กลายเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และนอกจากนี้ยังมีการต่อยอดนำผักหวานทำขนมคุกกี้ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวเกรียบ ชาผัก และอีกมากมาย ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากขึ้น
สวัสดีครับ ตามคนตามงานตามการปฏิบัติภารกิจราชการนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายชโลธรผาโคตรและนายประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการเพื่อเป็นการพัฒนาทางด้านของสังคมเศรษฐกิจความมั่นคงแห่งรัฐและเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี ไปเริ่มกันที่นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำข้าราชการพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สามเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและกตัญญูกตเวทิตาธรรมแด่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐต่อปวงชนชาวไทย แล้วไปต่อกันด้วยการเป็นประธานการจัดพิธีทำบุญเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการจากหน่วยงานต่างๆร่วมพิธีเพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการมีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสำนึกในหน้าที่และตระหนักถึงเกียรติของข้าราชการ และเมื่อวันที่ หก เมษายนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันแสดงกตัญญูกตเวทีจัดพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีในสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีต่อชนชาติไทยและประชาชนชาวไทยเนื่องในวันจักรี ต่อด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีได้ร่วมใจกันถวายดอกไม้จันทร์เนื่องในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณวัดทองพุ่มพวงอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีและสำหรับอำเภออื่นๆอีกสิบสามอำเภอก็ได้มีการกำหนดจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์อำเภอละหนึ่งวัด ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในทุกอำเภอได้ร่วมถวายดอกไม้จันทร์และถวายความอาลัยเพื่อน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีสู่สวรรคาลัย และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทีจัดพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ที่ทรงมีต่อชนชาติไทยและปวงชนชาวไทย นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดสระบุรีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดทองพุ่มพวงอำเภอเมืองสระบุรีเพื่อนำเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ไปช่วยเหลือเด็กที่ครอบครัวมีฐานะยากจนในชนบท ไปดูงานด้านการปราบปรามป้องกันยาเสพติดในจังหวัดสระบุรีในรอบเดือนเมษายนที่ผ่านมาทั้งนี้เพื่อเป็นการเร่งรัดในการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการประชุมคณะกรรมการสพสจังหวัดสระบุรีเพื่อมอบนโยบายและกำกับดูแลติดตามผลเพื่อให้รับทราบผลการปฏิบัติในแต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการบังคับใช้กฎหมายจัดชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมออกตรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ส่วนในการดำเนินงานด้านการร้องเรียนหรือการแจ้งเบาะแสจากประชาชนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มีการสั่งการให้นายอำเภอทุกอำเภอได้ดำเนินการปฏิบัติเมื่อมีการรายงานและมีผลทางปฏิบัติแล้วก็ให้มีการแจ้งแก่ประชาชนทราบด้วยโดยกำหนดให้มีการอาศัยสื่อที่มีอยู่ในพื้นที่ใช้ให้เป็นประโยชน์เช่นวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวเพื่อให้เห็นว่าทางราชการได้ให้ความสำคัญต่อเบาะแสที่ประชาชนแจ้งมาทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างแนวร่วมจากภาคประชาชนในการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองสระบุรีคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสระบุรีและหัวหน้าส่วนงานราชการได้ทำการต้อนรับเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สิบเจ็ด ซึ่งได้รับมอบเยาวชนจำนวน สิบ คนเป็นชาย หก คนและหญิง สี่ คนจากจังหวัดยะลา ปัตตานี สงขลา นราธิวาส และจังหวัดสตูลทั้งนี้กลุ่มเยาวชนต่างๆนั้นจะเข้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้รับการอนุเคราะห์จากครอบครัวอุปถัมภ์ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีจำนวน ห้า ครอบครัว ทางด้านจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดตั้งศูนย์และแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา โดยหลายหน่วยงานได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อรณรงค์กระตุ้นย้ำให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน พร้อมกันนี้ได้มีการตั้งหน่วยบริการและตั้งจุดตรวจให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา สุดท้ายไปที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนในเดือนเมษายนนี้ได้มีการสัญจรไปที่อำเภอเสาไห้อีกครั้ง ที่บริเวณวัดตะเข้ตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชนรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านพร้อมกับนำการบริการต่างๆทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนออกไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนถึงที่ทั้งนี้เพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นและเสียงสะท้อนปัญหาจากประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดตามนโยบายของทางรัฐบาล และนี่คือการปฏิบัติภารกิจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนงานราชการในจังหวัดสระบุรีในรอบเดือนที่ผ่านมาครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และครอบครัวมีสุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรืองได้ในสิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ต้องการขอให้สงกรานต์ปีใหม่ไทย ขอให้ชีวิตทุกท่านมีความสุขมีความร่มเย็น เหมือนกับความเย็นของสายน้ำทั้งในวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ตลอดไปครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ